นี่ นี่ใส่ได้เหมือนกัน นี่ใส่ได้เหมือนกัน นี่ชุดนี้ผมก็ใส่ได้เหมือนกัน นี่ นี่ชุดนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ใส่ได้เหมือนกัน ครับ เนี่ยใส่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ครับนะ นี่